โอ้ เฮ้ยอาจารย์ปุ๋ยครับมาดูอาจารย์ปุ๋ยครับสุดยอดอาจารย์ปุ๋ย ดูอาจารย์ครับผมอาจารย์ปุ๋ยครับโอ้ยมีให้ทุกรุ่นครับผม โอ้พันตี โอ้ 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 สุดต้นกล้าครับสุดต้นกล้า โอ้โห มีทุกรุ่นมีทุกรุ่นของอาจารย์นะครับเนี่ย โอ้ รุ่นทุกรุ่น สุดยอดครับอาจารย์ปุ๋ยจับทั้งค่าย ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนรุ่นเล็กรุ่นเลย เออ โอ้ โอ้หมูเด้ง โอ้ ดี อีลูกดี ดีพัดจีเป็นไงเนาะบัดนี้ พัดจีสิรู้เรื่องบ่เนาะ เออ เออแม่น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 เออ เออ เออ ว้าตัว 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 โอ้ยพันตีครับ พันตีว้า บุตรเจนครับบุตรเจนโอ้ย นี่สุดต้นกล้าค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม นี่ก็ลูก ไอ้นี่ครับผมลูกของไอ้ ไอ้ ครูน้องครับผมครูน้องครับครูน้อง โอ้ หมูเด้งคือคักจังวะ โอ้ โอ้พันตีพันตีเบกมาแล้ว มามาพันตีเร็ว โอ้
ซ้าย ขวาตรงหุกซ้าย ขวาตรงอ่าให้ได้มายืนนี่เอา เฮ้ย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 
เออ
เฮ้ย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 
เออได้อีกตัวนั้น โอ้พันตีครับ ไอตัวนี้มันตัวจี๊ดจริงๆ โอ้พันตี โอ้ มาตัว มาตัว มาตัวเจ้าบุตรดินแกนครับ โอ้ พันตีคิดยากแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจับมัน
ขวาขวา ซ้ายขวาตรงโอเคเอา
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาตัว มาตัว มาตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาตัว
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เออ
เฮ้ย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 
เออได้อีกตัวนั้น โอ้พันตีครับ ไอตัวนี้มันตัวจี๊ดจริงๆ โอ้พันตี โอ้ ปาตัว ปาตัว
เย้ ขวาขวา ซ้ายขวาตรงโอเคเอา
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาตัว ปาตัว
เฮ้ย
ปาตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาตัว
เฮ้ยเอามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามา
เร็วเอา